ดูความดุของหมูป่านะคะ อันนี้คอกค่ะ นางสามารถกระโดดจากคอกนี่ค่ะ มาคอกนี่นะคะ
อายาไปทางหุ่น
ครับผม
ไปยืนอยู่ทางหุ่นไป
ครับพ่อ
โอ้โห อุ้ยมันมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โชค
เพิ่มโชคเพิ่มโชคตัวนี้กำลังท้องอยู่นะคะ อู้ไปอย่างง่ายได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ เก่งเถอะลูก สวัสดีค่ะ พบกับช่องผักบุ้งชาแนลนะคะ มื้อนี้ พี่ตาลพร้อมอุปกรณ์ครบมือนะคะ สิไปใส่เนาะค่ะนี่
จะไปซ่อมคอกหมูครับผม
ซ่อมคอกหมู
หมูมันกระโดดขามมาหาหมูน้อย
หมูกระโดดค่ะมาหาหมูน้อย เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบใด <laughs> พอดีแยกกันว่าอันตัวนี้คอลูกบ่ พอดีอันแยกคอกหมูนะคะ แต่ว่า เห็นพ่อมาบอกว่า หมูแม่ใหญ่มันกระโดดมาใส่อันหมูน้อยว่าซั่นค่ะ ก็เลยจะไปซ่อม นะคะก็คือ ห้อยงัวแถตาล งัวมากินหญ้าแถวนี้บ่ ใช่แล้วนะแข ถ่ายแบบเลี้ยวๆไปเลยนะคะ <laughs> อ้าว แม่นี่สว่าอย่างเน็ต แม่เพิ่มโชค เอาขามาแบบใดทีละ คุณตาล กระโดดขามนะคะพี่น้องขา ดูความดุของหมูป่านะคะ อันนี้คอกค่ะ นางสามารถกระโดดจากคอกนี่ค่ะ มาคอกนี่นะคะ
อายาไปทางหุ่น
ครับผม
ไปยืนอยู่ทางหุ่นไป
ครับพ่อ
โอ้โห อุ้ยมันมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โชค
เพิ่มโชคเพิ่มโชคตัวนี้กำลังท้องอยู่นะคะ คือโหดแถวะ เอาหูหน่อยไปแล้วมันบุกไปได้บ่อตาล
เขาทั้งเลยวะ
มันโดดขามจ้ะ
เย่ ไป
ตาลต่อออกอีกนะ ไอเม็ดหลบก่อนไอเม็ด
มา เดี๋ยวออกไปนะมันจะกระโดดไหม
บ่มึง
มานี่มานี่ มานี่ เดี๋ยว มามา
ไปไป
มานี่
เข้าไปลูกเข้าไป
หมูหน่อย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  หมูหน่อยเข้าไปพอดี
ไปเร็ว ไป ไป เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหมูหน่อยนี่
เดี๋ยวเอานี่ดอกมากัน
หมูหน่อยไปอัดหู้ไว้ปะเจ้ อู้ไปอย่างง่ายได้ครับเรียบร้อยแล้วครับโอ้ เก่งเถอะลูก
มันกระโดดขามเลยเตี่ย
ป้ากระโดดข้ามไปจังได เพิ่มโชคทำไมเธอเก่งจังเลยอุ้ย หมูป่าพันธุ์แท้ค่ะพี่น้องค่ะ บ่โฟกัส นี่
นี่บ่ตา โอ้ยมันเลื่อนเนาะเป็นเลื่อนดันขึ้นไหมครับ
ใช่เอาละ ดีได้ละ
ตอนนี้ก็เลยสิเพิ่มความสูงของคอกนะคะ
เอาไล่ครับนี่แหละเอาบ่ต้อง เอาไล่ขึ้นทำอีกมานี่
เพิ่มความสูงของคอกให้สูงขึ้นเพื่อบ่ให้เจ้าเพิ่มโชคนี่กระโดดข้ามได้นะคะ
เข้าไปเอาอัน ขวดไหมเอาตะปูไหม
เขาเอาคอช่องมา
ขอช่องนี้
ครับใส่หัวใหม่เออนั่นแหละ นี่กับ ตะปูสามนี่บ่ล่ะ
มันแล้ว
ตะปูสาม ไปเลย เกียร์ไกลยัง เอาลงซ้ำๆกันนั่นแหละ กดลงอีกนิดนึง เออนี่เนี่ย ทิศทาง
ใหญ่มากขอกเก่าเลยเด้อค่ะ เมื่อกี้ไปเที่ยวบ่ เมื่อกี้ไปเที่ยวเหรอคะลูก
ครับ ปีนอนทับกันเอา
ตัวนี้ อันนี้เพิ่มโซ่เพิ่มทรัพย์บ่
ผ่อน ผ่อนไปหนึ่ง เบาพอ
ทองคำก็ว่ากันไปตัวนี้ไอเม็ดตัวนี้แพงมากเลยนะคะราคา 85,000 นะคะตัวนี้ 85,000 นะคะหมูป่าแท้ ได้มาจากป่าเลยนะคะตัวนี้ หมูป่าแท้เจ้าเอด้านะคะราคา 85,000 บาทนะคะ ตอนนี้กำลังตั้งท้องนะคะทุกคนค่ะ สายพันธุ์แท้นะคะ เอด้า สวดส่งดีค่ะพี่น้องค่ะ กำลังผลัดขน ขนกำลังผลัดนะคะขนใหม่กำลังขึ้น ตัวนี้มีคนมาให้ราคาแล้ว 85,000 นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่ากำลังตั้งท้องนะคะ ก็เลย นะคะ เพราะว่าต้องรอลุ้นท้องลูกในท้องอีกนะคะ ตัวนี้ท้องที่สองนะคะ ท้องแรกได้ลูก6ตัวนะคะ ท้องนี้กี่ตัวจะมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ
เอาไม่ไม่ไม่นะ ไม่เอาไหม
เอด้า
เอาท่อนใหญ่ไม่รู้ท่อนนี้มันน้อยพอแล้ว พลังโซนคุณไหมเลาะชั้นสันๆไหม เลาะท่อนสันๆไหม
ดูเอด้านะคะนางเอกของฟาร์มกินอาหารนะคะ อันนี้เพิ่งยานมนะคะเพิ่งเอาลูกออกจากนมก็เลยสิดูผอมๆในจักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ มีพุงอยู่ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็กำลังท้องนะคะ เฮ้ยหนอสวยจังเลย ตัวนี้สวดทรงดีนะคะ แต่ว่า ไม่สู้เอด้านะคะ เพราะว่าเอด้าสวดทรงดีแล้วก็ราคาแพงกว่า ตัวนี้นะคะที่ออกคอกเมื่อกี้
เอาตะปูหน่อยก็มาเลยอาจารย์
แทงหลังตั้งเลยค่ะ พี่น้องค่ะ กระโดดข้ามได้ไงก็ไม่รู้
โอ้ดอกหน่อยมั้ย
อันนี้ก็ลูกเอด้านะคะ ลูกเอด้า ลูกเอด้าจะมีตัวผู้ตัวนั้น นะคะ ตัวผู้ แล้วก็บุปผาสวรรค์นะคะ
ท้องแล้ว
บุปผาสวรรค์ในท้องนะคะ เป็นลูกเอด้าค่ะ ทุกคนค่ะ ลูกเอด้าตัวนี้ 15,000 นะคะ ใช่ล่ะ ลูกเอด้าตัวนี้ 15,000 นะคะ เนี่ย 15,000 15,000 ท้องแล้วนะคะ เนี่ย ตัวน้อยๆคิงตัวน้อยๆเนี่ยท้องแล้วด้วยค่ะ ท้องแรกของนางนะคะ วัยรุ่นตั้งท้องนะคะ บุปผาสวรรค์ บุปผาสวรรค์ค่ะ บุปผาสวรรค์ตัวนี้15,000จ้า ตั้งท้องแล้วเรียบร้อย
เอาใหม่อยู่ข้างอยู่ข้าง
บุปผาสวรรค์ค่ะอุ้ยอร่อยจังเลย
ความยาวกับหมู
อร่อยแล้วลูก
มันสั่นไหมเห็นไหมมันยาวไหม
สวดทรงคือแม่เลยค่ะ คือแม่เอดาเลยค่ะ หลังยาวๆหนายาวๆนะคะ หุ่นแปะๆแบนๆนะคะ แต่ว่าท้องแล้วค่ะทุกคนค่ะ ท้องแรกของนางนะคะ เป็นเด็กน้อยวัยรุ่นตั้งท้องนะคะ นี่ฟึบแอบดูก่อน แอบดูนางก่อนเห็นบ่ท้องปองๆค่ะพี่น้องค่ะ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ท้องป่องๆนะคะยาวๆนะคะ
เปิดไฟตัน
เนี่ย
เปิดโซล่า
เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยบุปผาสวรรค์ลูกแม่เอด้านะคะ ตอนนี้เป็นวัยรุ่นตั้งท้องค่ะ ทุกคนค่ะสวดทรงองค์เอวได้หมดเลยนะคะ ถ้าท่านใดอยากมาชมความงามของบุปผาสวรรค์แล้วก็แม่เอด้านะคะ มาได้ที่ต.ต้นตานฟาร์มนะคะอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ หมูป่าแท้100%นะคะ มาเบิงความงามค่ะ มาเบิงว่าหมูราคา85,000เนี่ยเป็นตัวจังใดนะคะ หมูป่าราคา85,000เป็นตัวจังใดมาเบิงได้ที่ฟาร์มได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ15,000 บาทนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย15,000 บาท ส่วนตัวราคา85,000 บาทคือตัวนี้นะคะ เอดา นี่ค่ะตัวนี้ เอดาค่ะ เอดา กินใหญ่เลยไม่สนใจเลยนะเนี่ย เอดาค่ะ เอดาอุ้ยสิพาไปเบิงไกลๆค่ะพี่น้องค่ะอีกรอบนึงนะคะ เอดาเจ้ากินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะนี่ค่ะ หมูป่าแท้ค่ะ พันธุ์แท้นะคะอุ้ยเบิ่งหนาเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ หนาเง่าอาดลาดนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าอยากมาชมความงามก็มาที่ฟาร์มได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่องผักบุ้งชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย